วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบหก และคำอำนวยพรในเดือนแห่งพลังงาน รายละเอียดของผู้รู้ไม่พูดมาก สอง รายละเอียดของผู้รู้ไม่พูดมากคือ คำพูดเชื่อถือได้อาจจะไม่สวยหรู คนดีไม่แก้ต่าง และผู้รู้จริงใช่จะรู้มากหลายด้าน ความหมายของผู้รู้ไม่พูดมาก พูดมากไม่รู้เต๋า สามารถพิสูจน์ยืนยันตรงกับเนื้อความในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ แปดสิบเอ็ด ที่ว่า คำพูดเชื่อถือได้อาจจะไม่สวยหรู คำสวยหรูไม่แน่ว่าจะเชื่อถือได้ คนดีไม่แก้ต่าง คนแก้ต่างไม่แน่ว่าเป็นคนดี ผู้รู้จริงใช่จะรู้มากหลายด้าน ผู้รู้มากหลายด้านไม่แน่ว่าจะรู้จริงได้ ประการแรก คำพูดเชื่อถือได้อาจจะไม่สวยหรู คำสวยหรูไม่แน่ว่าจะเชื่อถือได้ หมายความว่า คำพูดที่เป็นจริงนั้นเรียบง่ายแต่มีพลัง คำพูดสวยหรู ฟังดูไพเราะ กลับจอมปลอม คำที่ว่า คำพูดที่เชื่อถือได้หมายถึง คำพูดที่เป็นจริงพึ่งพาได้ และนำพาผู้คนเข้าสู่เต๋าได้ สนามแม่เหล็กของคำพูดที่เชื่อถือได้ มีคลื่นความถี่เดียวกับเต๋า ดังนั้นคำพูดที่เชื่อถือได้ จึงมีความจริงเป็นพื้นฐาน ความจริงที่ว่านี้คือการปฏิบัติตามกฎ มิใช่การเอาอกเอาใจเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือมอมเมาจิตใจผู้อื่น ดังนั้นคำพูดที่เชื่อถือได้ มักเป็นคำเรียบๆที่เข้าใจง่าย แต่คำเรียบๆที่เข้าใจง่ายนี้ กลับยิ่งฟังยิ่งออกรสชาติ นี่คือหลักเหตุผลของภาษาที่เรียบง่าย แต่มีความลึกซึ้ง ส่วนคำสวยหรู บ้างใช้สำนวนหรูหรา อ้างอิงตำรับตำรา หรือไม่ก็ใช้คำหลอกลวงที่หวานไพเราะ พูดจาเอาอกเอาใจ คำพูดเหล่านี้ เมื่อได้ฟังก็เคลิบเคลิ้ม แต่ไม่อาจสะเทือนถึงจิตใจคน และไม่อาจสืบทอดถึงชนรุ่นหลังได้ ซึ่งมีเพียงแค่เปลือกนอกเท่านั้นเอง ผู้ที่ชอบใช้คำสวยหรู ส่วนมากมักมีวัตถุประสงค์ส่วนตน ดังนั้นจึงคิดทุกวิถีทาง รับหน้าแบบขอไปที เต๋าที่ยิ่งใหญ่นั้นอูเหวย อริยบุคคลไม่มีจิตส่วนตน หากมีจิตสำนึกส่วนตนแรงกล้าเกินไป ย่อมเหินห่างจากเต๋า ดังนั้นคำสวยหรูไม่มีสนามแม่เหล็ก หากพูดมากเกินไป กลับจะทำให้ผู้อื่นสัมผัสได้ ถึงความจอมปลอมและเจ้าเล่ห์ ประการที่สอง คนดีไม่แก้ต่าง คนแก้ต่างไม่แน่ว่าเป็นคนดี หมายความว่า คนดีที่แท้จริงให้ความสำคัญที่การกระทำ และไม่แก้ต่างอย่างฉลาดหลักแหลม ผู้ที่แก้ต่างอย่างฉลาดหลักแหลม จะชอบพูดแต่ทำไม่ได้ ความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการช่วยให้ตนและผู้อื่น สื่อเชื่อมกับเต๋าได้ ผู้มีความดีสูงสุด ให้ความสำคัญที่การกระทำ ไม่ใช่คำพูด เน้นการทำ มิใช่การแก้ต่าง ผู้มีความดีสูงสุด จิตใจสอดคล้องกับเต๋า สามารถรองรับสรรพสิ่งทั่วหล้าได้ หากผู้อื่นมีข้อเสนอสุดโต่ง เขาจะรับด้วยความใจกว้าง หากผู้อื่นโหดร้าย เขาจะปฏิบัติต่อด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ เขายินดีให้ทุกคนแสดงออกตามภาวะของตน เลือกวิถีทางของตน ไม่ยัดเยียดวิธีคิดให้ใคร ดังเช่นหุบเขาที่ว่างเปล่า เมื่อมีคนเรียกหาจึงขานรับ หากไร้คนเรียกหา จะรักษาภายในไว้ รักษาความสงบนิ่งสันติอยู่ตลอดเวลา คนโบราณกล่าวว่า ที่สุดของโลก ผู้แก้ต่าง มิใช่อยู่ที่การแก้ต่าง ผู้ที่สามารถทำให้คนชอบแก้ต่าง พูดไม่ออกได้ มิใช่ผู้ที่สันทัดการแก้ต่าง แต่เป็นคนพูดน้อย นี่คือพลังของการไม่แก้ต่าง ประการที่สาม ผู้รู้จริงใช่จะรู้มากหลายด้าน ผู้รู้มากหลายด้าน ไม่แน่ว่ารู้จริง หมายความว่า ผู้ที่รู้จริงจะไม่รู้มากหลายด้าน จนผสมปนเป ผู้ที่รู้มากหลายด้าน จนผสมปนเป จะไม่รู้จริง กุญแจสำคัญในการเข้าใจเต๋า คือรักษาความเป็นหนึ่ง กล่าวคือ เต๋าให้กำเนิดหนึ่ง จากนั้นให้กำเนิดสอง สาม และสรรพสิ่ง เส้นทางสัญจรที่ย้อนสู่เต๋า คือการเดินสวนทางย้อนกลับ มีเพียงได้รักษาความเป็นหนึ่ง จึงไม่ยุ่งเหยิง หากแสวงหาความรู้อย่างกว้างขวาง คือการใช้ความจำกัด ไปแสวงหาความไร้ขีดจำกัด ใช้พลังของทั้งชีวิตไปหมด ก็ได้แต่วนเป็นวงกลม ไม่อาจกลับสู่จุดศูนย์กลางได้ โดยใช้ความแน่นอนรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสารพันได้ สุดท้าย คำพูดที่ดูคล้ายจริงจัง แต่ปฏิบัติจริงไม่ได้ จึงเป็นการสิ้นเปลืองชีวิตอันมีค่าไปโดยเปล่าประโยชน์ การที่ผู้รู้จริงไม่พูดมาก เพราะเขามีรายละเอียดของคำพูดที่เชื่อถือได้ อาจจะไม่สวยหรู คนดีไม่แก้ต่าง และผู้รู้จริงใช่จะรู้มากหลายด้าน การยอมรับและความเข้าใจของเขา ทะลุทะลวงทุกสิ่งที่มองเห็นได้แล้ว จนเข้าสู่ต้นทานเต๋าได้โดยตรง ดังนั้นเขาจึงไม่มีวันและไม่จำเป็นต้องพูดมาก อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด